You ready? Let's go!
กุ้งดีวะ กินดีวะ กุ้งดีวะ กินดีวะ การออกหมายในแต่ละครั้งจะต้องได้กุ้งเสมอไป มันไม่ใช่หรอกนะ เผื่อใจไว้บ้าง สภาพแวดล้อม อากาศ น้ำ หน้าหมาย ยิ่งอยู่กับที่แล้วเป็นเรื่องเจ๋งแน่นอน คุณต้องรู้ว่ากุ้งกินเวลาไหน แต่ตอนนี้คนกินก่อนนะ ที่นี่แสงจันทร์หมูกระทะ ที่มีบรรยากาศของนักตกปลาและตกกุ้ง จัดหมูกระทะชุดเล็กชุดใหญ่เสริมเติมแต่งแล้วแต่ท่าน อาหารจานเดี่ยวก็หลากหลายเมนู ฝนตกแบบนี้ฟินๆกันเลย กับกบกระเทียมแก้มช้างเขียวพอกึ่มๆ พอถึงเวลานัดหมายก็เกร็งข้อรอได้เลย กุ้งตัวแรกนั้นมาแล้ว กระเบ็ดซองแบรนด์แองกรารหัส 4213 ซองเขียวเลมอน ตีตะกั่วกลม 0.5 กรัม ร้อยผ่านมัดเบ็ดตีทิ้งหน้าดิน แล้วเกี่ยวเหยื่อที่ใช้โบโลน่าซอยยิกๆ เหยื่อมหาชนซื้อง่ายขาย 24 ชั่วโมง ผลงานที่ได้ก็กุ้งสิครับ แม้ตัวเดียวก็ชื่นใจและ พาเพื่อนมาไม่เจ็บตัว เสียบไม้แล้วก็ย่างเผาไปเลย คนย่างก็ภูมิใจ คนกินก็ฟินถึงใจ ที่นี่ลพบุรี แสงจันทร์หมูกระทะ ร้านบรรยากาศดีๆ พร้อมกิจกรรม ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ